มาแล้วครับสู้ๆครับ อันดับหนึ่งของเรา โอ้โห ดาวฮิว ผู้นำหญิงคนแรกลงไปแล้วครับ โหลุงสุดยอดเลยครับ เท้าเปล่าครับ เท้าเปล่าคนแรกของเราครับ สุดยอดเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บุรีรัมย์ขอนแก่น
โอ้โห ยาวเลย
ฟู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง HugRun นะครับ คลิปนี้ก็จะไปวิ่ง halfmarathon ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ โดยวันนี้เรามาเริ่มออกเดินทางที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะมีงานวิ่งงานต่อไปที่ไหนครับ
วันที่ 6 พฤศจิกายนวิ่งกับนายช่างที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ 13 พฤศจิกายน รายการเชียงคานคอสคันที่ที่เชียงคานครับ ตามด้วยส่งท้ายปลายปีเวียงจันทร์มาราธอนที่สปป.ลาวครับ ปีหน้าไปเลยก็ขอนแก่นมาราธอนวันที่ 28 มกราคมรายการต่อเนื่อง
โอ้โห
3 เดือนเลย
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะซ้อมถึงไหม อาจจะไม่ใช่สายแรง แต่ก็เป็นสายชิลไปเรื่อย
เพื่อนๆที่อยู่ขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ไปร่วมวิ่งเจอน้องโจ้ก็ทักทายได้ครับ
ครับไปสนุกด้วยกันครับ
ส่วนวันนี้เราจะเดินทาง กันไปที่นาแกจังหวัดนครพนมครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับ
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นมาประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับบีบกันนะครับ ครับ ตอนนี้มาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตี 5:30ครับ ปล่อยตัวระยะ halfmarathon
ไปเราจะทำการปล่อยตัวแล้วนะคะขออนุญาตหันไปหานักวิ่งทุกท่านนักวิ่ง 21 กิโลไหนใครพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยค่ะ
โอเค
3 2 1 ว้าว
2
และตอนนี้นักวิ่ง 21 กิโลนะคะก็ได้ทำการปล่อยตัวไปแล้วค่ะ
2 ชั่วโมง 20ใช่ไหมครับ
2 ชั่วโมง 20
ครับ ตอนนี้ผ่านไป 3 กิโลเมตร ก็จะมีเนินซึมเรื่อยๆนะครับ มีเนินเยอะสุดช่วงสุดท้ายนะครับ วิ่งมาข้างเจ้าถิ่นครับ น้องยิมครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นคนนาแก เลยนะครับ น่าจะออกไปวิ่งงานบ่อยๆหรือเปล่าครับ
ก็ช่วงนี้เพิ่งได้กลับมาครับ หลังจากช่วงโควิดก็หยุดไปยาว ประมาณ2 ปีครับเพิ่งกลับมา
อ๋อ มีงานต่อไปไหมครับเนี่ย
ก็อาทิตย์หน้าเป็นสออนรันครับอยู่นคร
อ๋อ วันที่ 18 นะ
ครับผม
เจอน้องยิมได้วันที่ 18 นะครับสะออนรันแถวลานพญานาคนะครับ ไปต่อเลยครับ ก็จะมีจุดบริการน้ำทุกๆ 2 กิโลเมตรนะครับ เรามาถึงกิโลเมตรที่ 4 นะครับ มีเศรษฐีวิ่งช่วยครับ เกลือแร่ครับเกลือแร่ ขอบคุณครับ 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 ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเนินภูผายนนะครับ ก็จะเป็นเนิน สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ เกณฑ์เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ ขึ้นอีกเหรอ <laughs> นึกว่าขึ้นไปอีก <laughs> ครับ ขอบคุณครับ ว่าใครมาซ้อมขึ้นเขาได้ดีเลยนะเนี่ย
เยอะครับคนที่ขึ้นเยอะ
ครับ
เดี๋ยวไปก่อนเลยนะครับ
เนินที่ภูนี้ มาซ้อมเทรลได้สบายเลยครับ สบายสำหรับคนซ้อมบ่อยๆนะ คนที่ไม่คุ้นชินก็จะ สภาพนี้ครับที่เห็นเลยผมเอง <laughs> ตกใจมาก็กระชากแล้ว <laughs> ผู้นำโอเวอร์ออลกำลังกลับตัวมานะครับ นี่ครับรถนำไปแล้ว มาแล้วสู้ๆครับอันดับหนึ่งของเรา โอ้โห กลับตัวลงมาจากเนินเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านมา7 กิโลเมตร อันดับ2มาแล้วครับสู้ๆครับอันดับ2มาแล้วครับ โอ้โหดาวฮิล ตามมาด้วยอันดับ3ครับ ดาวฮิลลงมาครับสู้ๆครับ ตามมาด้วยอันดับ4ครับ น่าจะทีมเดียวกันอันดับ3ครับเสื้อเหมือนกัน สู้ๆครับ ตอนนี้จะเป็นชายล้วนนะครับกลับตัวลงมา กลับตัวกิโลเมตรที่เท่าไหร่
ไป ไม่ต้องห่วงฉัน
สู้ๆครับ ตามกันมาติดๆครับ4 5 6สู้ๆครับ
ใครออกแบบเส้นทางพี่
ผู้หญิงยังไม่มีกลับตัวมานะครับ มีผู้ชาย สู้ๆครับ สู้ๆครับ ผู้หญิงน่าจะคนที่แซงเราไปป่ะ อ๋อ หมดแรงพูดแล้วครับ <laughs> โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ขอบคุณครับ วิ่งก็เหนื่อยพูดไปอีก <laughs> อยู่บนเนินเขานะครับ มีน้ำเปล่าแล้วก็เกลือแร่ แล้วบางจุดก็จะมีเจลด้วยนะครับงานนี้มีเจลให้นักวิ่ง สู้ๆครับ สู้ๆครับ โอ้รุ่น อายุ 40-50 แรงดีมากเลยครับ วิ่งลงดาวฮิวไป ผู้นำหญิงคนแรกครับ ผู้นำหญิงคนแรกลงไปแล้วครับ ดาวฮิวลงไปแล้วครับผู้นำหญิงคนแรก สู้ๆครับ ผู้หญิงอันดับ2กับอันดับ3ตามๆกันมาเลยนะครับ สู้ๆครับ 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 มากับตัวบนยอดภูเลยนะครับ สู้ๆครับ ไปก่อนได้เลยนะ <laughs> มีผลไม้ด้วยครับเติมพลังก่อน
เอาเลยครับ
ขอบคุณครับ
ผลไม้กล้วยก็มี
ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็จะดาวฮิลลงไปนะครับยาวๆ ไม่อยากเบรก โอ้โห ตีโค้งครับ โหลุงสุดยอดเลยครับเท้าเปล่าครับ เท้าเปล่าคนแรกของเราครับ สุดยอดเลยครับ เท้าเปล่าขึ้นเขาครับ สู้ๆครับ สู้ๆแตงโมกับกล้วยรออยู่ แตงโมกับกล้วยรออยู่ครับไม่ไกลครับ ไม่ไกลครับไม่ไกล สู้ๆครับ มีแตงโมกับกล้วยนะครับข้างบน เติมพลัง โป่ง 2.20 ครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ ไปเลยนะครับ สู้ๆครับสู้ๆโป่งเท่าไหร่ครับนี่250สู้ๆครับ สู้ๆครับ สู้ๆสู้ๆ สู้ๆครับ สู้ๆครับ ตอนนี้ลงมาเกือบถึงตีนภูแล้วนะครับไปต่อครับ ผ่านไป 11 กิโลเมตรแล้วครับ 1 ชั่วโมงกับอีก 4 นาทีครับ อีก 10 กิโลครับ
6:47
ขอบคุณครับ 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 ผ่านไป 14 กิโลเมตร เลี้ยวมาทางนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ด้านหน้าเรา ตรงนี้ชื่ออ่างเก็บน้ำอะไรครับ สีคุณใช่ไหมครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำสีคุณนะครับ บรรยากาศดีครับในการออกกำลังกาย
วันนี้ไม่มีแดด
ครับผม
บรรยากาศดีจังเลย
วิ่งมาตรงนี้ทันคุณลุงพอดีลุงชื่ออะไรนะครับ
หมวดวิชัยครับ
อ๋อเป็นหมวดวิชัยนะครับประจำอยู่นาแก
อยู่อำเภอธาตุพนมครับ
อ๋ออำเภอธาตุพนม ไปงานวิ่งประจำใช่ไหมครับ
ครับ
มีงานไหนต่อครับ
ซ่อนลันนครพนมครับ
อ๋อซอนรันวันที่ 18ครับผม
20 โล
สู้ๆนะครับ
ครับ เสร็จแล้วก็จะไปโพตาก บุรีรัมย์ขอนแก่น
โอ้โหยาวเลย
สามสนามนี่ ลงฟูครับ
ครับ งั้นไปเจอกันที่ขอนแก่นมาราธอนเลยนะครับ
ครับ
สู้ๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ไปก่อนนะครับ
ครับผมสู้ๆ ภูเขาลูกที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นลูกที่เราวิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นะครับไปกลับตัว ภูผายนครับ เลยอ่างเก็บน้ำมานะครับ ก็ได้15 กิโล ผ่านไป1 ชั่วโมงอีก28 นาทีครับ อีก6 กิโลครับ ขอบคุณครับ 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 เติมพลังอีกรอบครับ แตงโมหวานๆ ขึ้นเขามาเลย พี่ฝากหน่อยนะ ขอบคุณครับ น้าต้องไปยูเทิร์นมาใช่ไหม ผมก็ว่าอยู่อย่าขยับ เหลือประมาณกิโลครับต้องไปยูเทิร์น ขอบคุณครับ สู้ๆครับสู้ๆ สุดยอดสู้ๆครับ เหลือประมาณ 100 เมตรนะครับ ก็จะถึงเส้นชัย
ไปด้วยชักภาพไปด้วยครับนี่บันทึกวิดีโอไปด้วยครับ3 0 6 4
ขอบคุณครับ ครับระยะเวลารวม 2 ชั่วโมงกับอีก 5 นาทีนะครับไปเสียเวลาตอนขึ้นเขานะครับประมาณเกือบๆ 2 กิโลเมตรเพจตกมาที่ 6-7 เลยนะครับ ตอน downhill ค่อย เร่ง speed อีกหน่อยครับ หมดครับยอมรับวันนี้หมดตอนนี้รับ finisher แล้วก็เหรียญ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดเข้ามารับชมและกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ รับอาหารต่อครับ มีซาลาเปาแล้วก็ขนม